คริปโต เทส สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์เผยจำนวนผู้ใช้กระเป๋าบิตคอยน์ของรัฐบาลมีมากกว่าของแต่ละธนาคารแล้ว ต่างประเทศ ในเวลาเพียง สาม สัปดาห์ประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรเอลซัลวาดอร์เริ่มใช้กระเป๋าเงินบิตคอยน์ชิโวกันอย่างคับคั่งด้วยเหตุนี้ประธานาธิบดีของประเทศจึงอัปเดตว่าอีกไม่นานผู้คนจะใช้แอปนี้มากกว่าจำนวนตัวเลขผู้ใช้งานบัญชีธนาคารของแต่ละธนาคารแล้ว ประเทศในอเมริกากลางที่เล็กที่สุดและมีประชากรหนาแน่นที่สุดอย่างเอลซัลวาดอร์ได้สร้างประวัติศาสตร์เมื่อด้วยการประกาศว่าจะทำให้บิตคอยน์ถูกกฎหมายภายในพรมแดน การเคลื่อนไหวดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆบิตคอยน์อย่างมากในขณะเดียวกันมันก็ได้รับการต่อต้านจากองค์กรระดับโลกอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ อย่างไรก็ตามเอลซัลวาดอร์ได้ดำเนินการและโหวตให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ถูกกฎหมายซึ่งเริ่มเป็นทางการเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน แม้ว่ารายงานบางฉบับอ้างว่ามีการประท้วงต่อต้านการตัดสินใจดังกล่าว แต่ทางรัฐบาลก็ได้ซื้อบิตคอยน์ไปแล้วถึง เจ็ดร้อย บี ที ซี เมื่อทำให้ บี ที ซี ถูกกฎหมายแล้วประธานาธิบดีนายิบ บาเกเล่สัญญากับคนในท้องถิ่นว่าประชาชนจะได้รับเหรียญ บี ที ซี มูลค่า สามสิบ ดอลลาร์หากพวกเขาดาวน์โหลดกระเป๋าวอลเล็ตที่ชื่อชิโว แม้ว่าในช่วงเปิดตัวแอปใหม่ๆนั้นดูเหมือนว่าจะมีปัญหาทางเทคนิคอยู่บ้าง แต่ทางประธานาธิบดีนั้นก็คอยอัปเดตว่ายอด engagement ของตัวแอปนั้นกำลังดูดีเลยทีเดียว บาเกเล่ตั้งข้อสังเกตเมื่อวันเสาร์ว่าผู้คนจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านคนกำลังใช้งานกระเป๋าวอลเล็ตดังกล่าวอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ดาวน์โหลด ในปี สองพันสิบเก้า ประชากรทั้งหมดอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านคน ซึ่งหมายความว่ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในท้องถิ่นกำลังใช้แอปนี้ ยิ่งไปกว่านั้นบาเกเล่ยังกล่าวอีกว่าแม้แอปกระเป๋าจะถูกเปิดตัวเพียง สาม สัปดาห์ แต่มันก็มีผู้ใช้มากกว่าจำนวนผู้ใช้งานธนาคารใดธนาคารหนึ่ง ในเอลซัลวาดอร์และกำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อให้มีผู้ใช้มากกว่าธนาคารทั้งหมดในเอลซัลวาดอร์รวมกัน ขอบคุณที่กดติดตาม